สัญญาการใช้เงิน พี เอ็น หรือ Promissory นะครับเอ่ออ่า Note นะครับเป็นสิ่งที่จะนำไปสู่การซุกซ่อน นะฮะซึ่งเนี่ยแหละครับพ่อโอนหุ้นที่ดินอาวพายตอนอายุสิบเอ็ด นะครับแต่ลูกมันดันไปตอบในสภาตอนอภิปรายไม่ไว้วางใจว่าเพิ่งจะรู้ว่าพ่อโอนหุ้นให้พร้อมประชาชน มึงรู้ไหมว่ามึงตอบอย่างนี้หมายความว่ายังไง นะครับพ่อโอนหุ้นที่ดินสนามกอล์ฟอาวพายให้ตอนอายุสิบเอ็ดแต่มึงไปตอบในสภาว่าตอนมึงไปตอบในสภาเนี่ยตอนอภิปรายไม่ไว้วางใจมึงตอบว่าเพิ่งรู้พร้อมประชาชนหมายความว่าไงหมายความว่าถ้ามึงตอบอย่างเงี้ยพ่อแม่มึงจะอิบอาย เพราะว่าพ่อแม่มึงเนี่ย มีเจตนาในการทำนิติกรรมอำพรางมีเจตนาในการซุกหุ้นเพราะอะไรเพราะลูกเองก็ไม่รู้เรื่อง บรรลัย และทุกอย่างมันคือ digital footprint มึงเข้าใจไหม นะฮะ แล้วเนี่ยแล้วมึงโอ้โหกูภูมิใจกับพ่อแม่มึงมากเลย เฉลี่ยนายใหญ่นายรอดกูก็รอดบอกว่าไม่ผิดกฎหมาย พออธิบดีกรมสรรพากรบอกไม่ผิดกฎหมายปั้งเดียวปุ๊บทีนี้มึงเอ้ย รับรองได้ว่าการวางโครงสร้างภาษีแต่ละบุคคลตั๋ว พี เอ็น จะถูกเอามาใช้เพื่อหลีกเลี่ยงภาษีเต็มไปหมดเลยมึงทีนี้ เพราะตั๋วสัญญาการใช้เงิน นะครับ มันไม่ได้ผิดกฎหมายใช่ครับมันไม่ได้ผิดกฎหมายครับแต่มันทุเรศครับ เพราะเจตนามึงต้องการที่จะไม่เสียภาษี ครอบครัวต่างๆโอนหุ้นให้มึงนะครับตอนโอนหุ้นถ้าโอนหุ้นตรงๆเนี่ยมันต้องเสียภาษี นะครับเสียภาษี ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นคนในครอบครัวโอนกันเองถ้าไม่ใช่คนในครอบครัวเสีย สิบเปอร์เซ็นต์ ในกรณีที่โอนหุ้นแล้วมีการซื้อขายหุ้นแล้วแล้วมันเกิดกำไรกำไรส่วนต่างของราคา นะครับกำไรส่วนต่างของราคามันเป็นมันเป็นสิ่งที่ต้องเอาไปเสียภาษีเขาเรียกว่า capital gain นะครับนายกก็เลยบอกว่ายังไม่ได้มีกำไรยังไม่ได้ซื้อขายยังไม่ได้แจกเงินใช่ครับ เพราะว่ามึงขายราคาหุ้นมึงรู้มากครับมึงรู้มากเพราะมึงขายราคาหุ้นในราคาที่มันเป็นต้นทุนหรือราคาพา มึงไม่เสียข้อที่หนึ่งแล้วข้อที่สองคืออะไร นะครับหุ้นที่มึงโอนไปหุ้นที่มึงซื้อขายกันเนี่ยนะครับ มึงยังไม่ได้มีการจ่ายตังค์แต่มึงใช้ตั๋ว พี เอ็น ขึ้นมาเพื่อระบุว่า ให้ของไปก่อนแต่ยังไม่ต้องจ่ายตังค์แล้วจะจ่ายตังค์เมื่อไหร่จ่ายตังค์ก็ต่อเมื่อคนที่ให้เนี่ยเรียกรับเงินเอง